โรงเรียนเบญจคามวิทยา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 344 คน การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด-19 ใช้วิธีการสอนแบบ on hand และวิธีการสอนแบบออนไลน์ สำหรับวิชาวิทยาการคำนวณ ได้จัดสอนในทุกระดับชั้น โดยมีการจัดอบรมการสอนวิทยาการคำนวณให้กับคณะครูในโรงเรียน มีการดำเนินการจัดทำโครงสร้างเวลาเรียน และคำอธิบายรายวิชา ตามหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ วิชาวิทยาการคำนวณ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเบญจคามวิทยา ในสถานการณ์โควิด-19 โดยคุณครูสุกัญญา การพันนิต
มาดูการเขียนโปรแกรมแบบ unplug นะคะ การเขียนโปรแกรมแบบ unplug นะคะ ก็คือการเขียนโปรแกรมโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เราจะใช้บัตรคำสั่งนะคะ เพื่อสั่งงานตามขั้นตอน แต่ว่าวันนี้ครูให้ใบกิจกรรมนักเรียนไป เราจะมาลองทำกิจกรรมตามนี้นะคะ ใบกิจกรรมที่ครูให้ไปก็จะมี ตัวอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ครูให้ก็คือมีบัตรคำสั่ง บัตรคำสั่งเนี่ย มีอยู่4แบบที่ครูให้ไปมีเดินซ้าย ลูกศรก็จะไปทางซ้ายนะคะ เดินขวาลูกศรก็ไปทางขวา แล้วก็เดินหน้าตัวนี้ลูกศรไปข้างบน แล้วก็เดินลงนะคะ เดินลงก็คือไปข้างล่างนะคะ ตัวนี้มีเราก็จะใช้ในการติดคำสั่งนะคะคำสั่งว่าเราจะไปเส้นทางไหนก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปขวาไปซ้ายไปลงไปหน้านะคะ เรามาดูตัวอย่างเป็นการเดินไปที่ร้านไอศครีมนะคะ ลักษณะการเดินอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะ เราจะเดินไปที่ร้านไอศครีมก่อน อยากกินไอติมนะคะ โปรแกรมนี้มีชื่อว่าครูตั้งชื่อมันเป็นว่าโปรแกรมแก้หิวนะคะ เนื่องจากว่าหิวและมีอาหารอยู่2แบบก็คือมีเค้กกับไอศครีมนะคะ ขั้นตอนแรกเลยจะไปร้านไอศครีมก่อนนะคะ ก็มาดูลำดับคำสั่งที่ได้ อันนี้คือคำสั่งที่ครูให้ไปมี4แบบ นักเรียนก็เลือกมาใส่นะคะลำดับคำสั่งที่ได้ตอนแรกจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ เราจะไปร้านไอศครีมเราควรจะเดินไปทางไหนดี ถ้าเราเดินหน้าเราเลือกเดินหน้ามาใส่ตรงนี้ มันก็จะไปติดกำแพงไม่สามารถเดินต่อไปได้ใช่ไหมคะ แสดงว่าเส้นทางที่เราไปเนี่ย ก็ไม่สามารถเป็นไปได้นะคะคำสั่งตัวนี้ ดังนั้นเราจะต้องเลือกคำสั่งให้ถูกด้วยนะคะ ต้องดูอุปสรรคกีดขวาง ถ้ามันกีดขวางก็ต้องเลี่ยงเส้นทางนะคะ ไหนขอดูหน่อย ทำอยู่หรือเปล่า คนอื่นๆ
ผมเสร็จแล้วครู
ไหนโชว์โชว์โชว์ ในขณะที่รอเพื่อนก็โชว์ผลงานได้นะคะ เอาโชว์หน่อย โอเค เยี่ยมเลย อ๋อ โอเค ถูกต้อง เขียนแบบนี้นะคะ เอา เราติดแล้วเราก็เขียนลำดับขั้นตอนนะคะ อันนี้เรามีเงื่อนไขอยู่2เงื่อนไขนะคะ แบ่งเป็น2เงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือ เงื่อนไขแรกก็คืออะไรคะ เดินทางจากร้านหนังสือไปร้านไอศครีม เราก็แบ่งติดเงื่อนไขแรกอยู่ฝั่งซ้ายมือ เงื่อนไขที่2อยู่ฝั่งขวามือคือไปร้านขายเสื้อผ้า ร้านกาแฟ แล้วก็ร้านดอกไม้นะคะ
ครูครับ
ครับ ว่าไงครับ
เออไอข้อสองไอข้อสองนี่ให้เดินจากร้านไอติมไปร้านขายเสื้อผ้าแล้วครับ
ข้อ2เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่เดินจากร้านไอติมไปร้านขายเสื้อผ้า แล้วก็เดินจากร้านขายเสื้อผ้าไปร้านขายกาแฟแล้วก็เดินจากร้านขายกาแฟมา
ใช่
ร้านดอกไม้
ก็คือต่อเนื่องกันเลยนะคะ อันแรกเนี่ยเดินจากหนังสือไปร้านไอศครีมใช่ไหม ต่อไปอันที่2ก็คือต่อไปก็คือไปร้านขายเสื้อผ้า ร้านกาแฟ แล้วก็ร้านดอกไม้ก็คือออกมาจากร้านไอศครีมนั่นแหละค่ะ
คุณเวฟ
พอเข้าใจไหม
โอเค
โอเคเยี่ยมเลย
ไปเลย
ครูเฉลยเลยครูเฉลย
เลยเนาะ ช่วยตอบด้วยนะคะ มาดูเส้นทางแรกก่อนนะคะ ตามโจทย์เขาบอกว่าให้ไปที่ เดินทางจาก เลือกดินสอก่อน เอาเส้นหนาๆเลย เดินทางจากร้านหนังสือไปที่ร้านไอศครีมค่ะ แสดงว่าขั้นแรกเนี่ยเราไปที่ร้านหนังสือก่อนเลย มองออกไหม ตรงนี้คือร้านหนังสือเพราะว่าอะไรคะ มีหนังสืออยู่หน้าร้านเนาะ ไอศครีมคือตรงนี้ เส้นทางที่เราจะเดิน มาจากตรงนี้เลยนะ
ผมเดินตรงนั้นแหละผมน่าจะถูกแล้วแหละ
เดินตรงนี้เลยเนาะ อ้าว ใส่ลูกศรให้มัน ครูเลือกเป็นสีเดียวเลยนะ เดินหน้า เดินหน้าเป็นสีเขียวนะคะ ต่อไปล็อกนี้เดินไหนดี เราจะไปฝั่งนี้หรือเราจะไปฝั่งนี้ ช่วยกันเลือกสิ
ผมตรงเลยผมเอาตรง
มันได้ทั้งสองฝั่งครับ
ผมจะเอาตรงเลย
ถ้าเรา
ใช่เวฟเราคือเพื่อนกัน
แล้วถ้าเราจะไปร้านขายเสื้อผ้ามันจะติดไหมคะ
แทงสวนครับ
อ้อมไปเหรอ
เดินเดินสวนไงครูเดินเดินสวน
อ๋อแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราเลือก ต่อไป เดินขวาเสร็จแล้วครูก็จะ เดินหน้าต่อนะคะ ตรงนี้เดินหน้าก็ไปถึงร้านไอติมแล้ว 3 เส้นทางนะคะ ดังนั้นจากร้านหนังสือไปร้านไอศครีมครูจะมีแค่ 3 เส้นทางเท่านั้น นักเรียนอาจจะมี 1 2 3 ตรงนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นครูก็จะเลือกตามที่ครูเลือกเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ขั้นตอนแรกเลยเดินหน้า ต่อไปครูก็เลือก เดินขวานะคะ ครูก็เลือกเดินขวา เป็นอันที่2นะคะ ส่วนต่อไป เดินหน้าคืนนะคะ ก็ไปถึงร้านไอศครีมแล้ว โอเค แล้วก็เขียนกำกับให้นิดนึงนะคะ ครูก็จะเขียนกำกับให้เขาว่า อันนี้เป็นเส้นทางที่1ที่ครูเลือก เส้นทางที่2คำสั่งที่2นะคะ ไม่ใช่เส้นทาง ต่อไปอันนี้ก็เป็นคำสั่งที่3นะคะ มีทั้งหมด 3 คำสั่งนะคะ 3 คำสั่งแล้วก็ไปถึงร้านไอศครีมนะคะ หรือตรงนี้อาจจะมีรูปไอศครีมมาติดเป็นตัวที่4ก็ได้นะคะ แต่ครูไม่มีก็ไม่เป็นไร ตามนี้นะคะ ทุกคนเสร็จหรือยัง ติดเสร็จหรือยังไหนลองมาโชว์ผลงานหน่อยสิ เอาใครติดอันที่1เสร็จแล้วโชว์ผลงานหน่อย อ๋อ โอเค อ๋อ ของคุณเดินหน้า เดินหน้าใช่ไหม ของคุณอามีนี่
ใช่ครับ ผม
โอเค ทุกคนโชว์ผลงานพร้อมกัน คุณห่างๆกล้องหน่อยค่ะ โอเค เยี่ยมเลยค่ะ น้องบีม โอเคค่ะ นักเรียนอาจจะแปะแบบว่า ทุลักทุเลนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ผลงานของเราได้อยู่ เนื่องจากว่าเราทำที่บ้านเนาะ อุปกรณ์อาจจะไม่แบบ อุปกรณ์อาจจะไม่อำนวยนะคะ โอเค เยี่ยมค่ะ คุณผมแค่อัศวิน ไม่ชื่อเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกิจกรรมนี้นะคะ มันก็เหมือนกับการแบบเขียนโปรแกรมนั่นแหละค่ะ คือการคิดวิเคราะห์เนาะ ไปตรงนี้เส้นทางนี้ไปไม่ได้ เราก็เปลี่ยนเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกให้ถูกต้อง มันก็คือการฝึกคิดแบบง่ายๆนะคะ ถ้านักเรียนได้ฝึกคิดได้ฝึกแก้ปัญหาแบบนี้นะคะ มันก็จะได้กระบวนการของนักเรียนด้วยนะคะ